สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่ที่มิตซูเอเวอร์ปากเกร็ดกันนะครับ วันนี้ผมเก่งมิตซูนะครับ กับคุณอาร์ม วันนี้เราจะมารีวิว Pajero Sport กันนะครับผมครับ คุณอาร์มครับวันนี้ Pajero Sport คือที่เราจะมาดูกันคือตัวไหนฮะ
อ่าวันนี้หลักๆที่พามาดูนี้เป็น Pajero Sport ตัว จี ที Premium ขับสี่นะครับก็คือตัวท็อป
ครับผม ครับ
เลยนะครับของตัว จี ที นะครับแต่วันนี้เราจะเปรียบเทียบระหว่างตัว จี ที Premium กับตัว Elite นะครับว่าส่วนต่าง
อ๋อครับ
สามหมื่น บาทเนี่ยมีอะไรต่างกันบ้าง
อืมครับผม
นะครับเอาเรามาเริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ
โอเค ได้ครับ อ่าเรามาเริ่มดูที่ตรง ด้านหน้าก่อนนะครับผม
อ่ะ นะครับ ส่วนแรกเลยนะครับก็คือนี่ครับ แบบอักษรนะครับคำว่า Pajero Sport ตัวนี้เป็นตัว จี ที Premium ซึ่งเราแต่งเราแต่งให้ลูกค้าดูนะครับถ้าเป็นตัวเดิมเลยจากโรงงานเนี่ยไม่มีนะครับแต่ถ้าตัว
ครับ ครับผมฮะ อ๋อไม่มีนะครับ
Elite จะมีครับหนึ่งอย่างที่ต่างกันสองคือ
อืมครับผม ให้มาด้วยนะครับ
ใช่ครับสองคือกระจังหน้า
โอเคครับผมฮะ ครับ
ครับกระจังหน้าตัวนี้ถ้าเป็นตัว Elite จะเป็นสีดำ
อืมครับ
นะครับถ้าเป็นตัว จี ที Premium ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะครับ
นะครับ ดูจุดที่สามนะครับคือล้อนะครับ
ครับผม
ล้อนะครับล้อจะเป็นล้อลอยขอบสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันที่สีนะครับตัว Elite จะเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวจะมีภาพขึ้นให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ
ครับ อืมครับผมครับ โอเคครับครับ
ส่วนตัว จี ที Premium จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสีทูโทนนะครับตัดตัดเงาตัดสีเงินแบบนี้นะครับ
อ่าต่อไปก็มาดูภายในกันก่อนนะครับผมฮะอ่าคุณอามครับผม
ครับภายในก็ จริงๆสเปคออปชันเนี่ย
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับหน้าจอดิจิตอล มีระบบการขับขี่ที่สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ Adaptive Cruise Control Paddle Shift ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟออโต้ แล้วก็ที่เตือนออกนอกเลนในกรณีที่เราเลี้ยวเราไม่เปิดไฟเลี้ยว
ครับผม อืมครับ
ออปชันพวกนี้เป็นออปชันพื้นฐานของตัวท็อปเลย
ครับ
จะ Elite หรือ จี ที Premium มีด้วยกันทั้งคู่กล้องมองรอบคัน อะไรอย่างนี้นะครับพวงมาลัย multifunction อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ส่วนที่ต่างมาภายในเลยคือ ตัว Elite จะมีเพิ่มแบบตรงนี้ให้นะครับเป็นแบบ Elite ให้ให้ภายในแล้วก็ส่วนที่สองคือกล้องบันทึกหน้ารถ
ครับ
ครับตัว จี ที Premium ไม่ได้แถมมาให้นะครับ
อ๋อไม่แถมนะครับ
แต่ถ้าอยากได้ คุยกับเซลล์ที่ปรึกษาการขายได้นะครับไปคุยกันเองใช่ครับไปคุยกันเองนะครับแต่ถ้าเป็นตัว
อ๋อ คุยเซลล์ได้ใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับผม
Elite เนี่ยแถมมาให้เลยเดิมๆจากโรงงาน
อ๋อติดมาเลยนะครับ
ไม่ต้องไปต่อสายอะไรให้ยุ่งยากนะครับได้ warranty จากโรงงานด้วยนะครับ
ครับผมฮะ ตอนนี้เรามาต่อกันด้านหลังกันนะครับผมฮะครับผมคุณอาร์ม
ครับก็อย่างที่บอกครับว่ามาดูว่าด้านหลังเรามีอะไรให้เล่นกันบ้างนะครับเริ่มจากอันดับแรกเลยไม่ว่าจะเป็นตัว จี ที Premium หรือตัว Elite มีเหมือนกัน หน้าจอขนาด
อืม
สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอที่สามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอสบี
ครับ
ได้นะครับแล้วก็จะแถมหูฟังมาให้
ครับผม
เป็นสองคู่เลยนะครับก็คือไม่ต้องต่อสายให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับเชื่อมต่ออินฟราเรดได้เลยนะครับ
อืม ครับผมฮะ
โอเค ครับ ก็คือก็จะมีในส่วนของ ที่พักแขนละกันตรงนี้ผมชอบมากนะครับ
โอเคครับผมฮะ
มันต้องดันเบาะไปให้สุด เอนปรับเอนหน่อยพี่ อ่า มันจะพอดีเนี่ยครับ แล้วที่ ใส่แก้วเป็นแบบ top soft touch แบบนี้ เครื่องนี้ผมชอบมากนะครับ ไม่ชอบแบบเป็นหลุมๆตรงนี้นะครับ
อืมครับผมพอดีเลยนะครับ
ใช้งานได้จริงใช่ครับ นั่งเมื่อสักครู่กับพี่เก่งเลย พี่เก่งนั่งเป็นไงบ้างครับ
โอเค
ลองนั่งให้ลูกค้าดูหน่อย
ก็ยังเหลือนะครับเหลือประมาณคืบนึงได้นะครับผมฮะครับผมครับ
ครับนี่นะครับ
ครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนัก หกสิบสอง นะครับ มานั่งแถวที่ไหนตอนสาม แล้วตอนสองแบบนั่งได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ legroom อ่ากล้องเห็นไหมเอ่ย legroom ก็ยังเหลืออยู่นะครับ เกือบคืบ แล้วก็ headroom เนี่ย ถ้าคนสูงเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ก็ต้องบอกตรงว่าเริ่มเสียวแล้วนะครับ แต่มาตรฐานคนไทยเนี่ย คือก็ไม่ก็ก็นั่งได้สบายครับ ก็ต้องบอกว่า จริงๆก็เหมาะสำหรับเด็กแหละ แต่ว่าผู้ใหญ่นั่งได้เด็กนั่งดี เอางี้ดีกว่า
คุณอาร์มตอนนี้ทางมิตซูเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Pajero Sport ตัวนี้นะครับ
ครับ
เรามีโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับส่วนอื่นๆ
อืมครับผมฮะ
อะไรอยากได้ลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มเติม หรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไง
ครับ
ลองเข้ามาคุยกันที่ไหนครับพี่เก่ง
ครับผมครับที่มิตซูบิชิเอเบิลปากเกร็ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เราทั้งสองคนก็ผมอาร์มเซลอาร์มและเซลเก่งต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ